รู้ไหมครับว่าดิจิม่อนร่างเจริญวัยที่เป็นพวกนกเนี่ยมันสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นดิจิม่อนสายจีนดังนี้ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะครับผมมีดิจิม่อนสามตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับสืบเนื่องจากที่ผมเคยทำคลิปอิมมอนที่เป็นร่างวิวัฒนาการสายจีนของมันไปนะครับซึ่งก็มีท่านผู้ชมมาคอมเมนต์เพิ่มเติมข้อมูลให้อันนี้ผมขอบคุณมากเลยนะวันนี้ผมก็เลยจะมาต่อกันนะครับกับดิจิม่อนแบบที่มันอยู่ในเกมแอปของจีนที่มีชื่อว่าดิจิม่อน New Century นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าพอไปอยู่ในแอปจีนมันก็มีร่างที่สื่อถึงความเป็นดิจิมอนจีนนะครับของอิมมอนก็คือจะดูแบบเป็นแนวสาย dark สายที่แบบดูเป็นดิจิมอนที่มีความร้ายกาจนิดนึงน่ากลัวนิดหน่อยอะไรแบบนั้นไปเนาะแต่ถ้าเป็นของดิจิมอนในคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นดิจิมอนที่มีพลังโหดประมาณนึงครับแต่ด้วยนิสัยของมันดูแล้วไม่โหดเหี้ยมเท่ากับของฝั่งอิมมอนนะซึ่งอันนี้ก็คงพอเข้าใจได้เพราะว่าพวกมันเนี่ยเป็นดิจิมอนแบบปลาเป็นนกที่เป็นประเภทวัคซีนซะด้วยครับซึ่งดิจิมอนที่ผมจะพูดให้ฟังในคลิปนี้มีสามตัวประกอบไปด้วยซีชูม่อนหวนคุนม่อนและเชียงเผิงม่อนครับผมซึ่งชื่อภาษาจีนถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับพยายามอ่านให้มันเป็น feel เสียงจีนนะครับเพื่อให้สื่อให้เห็นว่าเฮ้ยดิจิมอนสายนี้เราไม่ได้พบเห็นกันง่ายๆในบ้านเรานะจ้าตัวเธอซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้สามตัวเหล่านี้นะครับมันเป็นสายตรงวิวัฒนาการซึ่งกันและกันร่างโตเต็มวัยร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาอยู่ที่ร่างเจริญวัยของมันครับร่างเจริญวัยในคลิปนี้ผมขอไม่พูดถึงละกันแต่ขอพูดภาพกว้างๆว่าไอ้สามตัวเนี่ยนะครับที่สตาร์ทด้วยร่างโตเต็มวัยที่เป็นซีชูมอนนะครับผมมันเกิดจากการวิวัฒนาการของดิจิมอนนกที่อยู่ในร่างเจริญวัยนั่นเองครับซึ่งเท่าที่ผมหาดูเนี่ยก็มีหลายสายนะครับยกตัวอย่างเช่นปีโอมอนอย่างเงี้ยได้นะครับผมพัฒนาร่างเป็นซีชูมอนได้ในสายจีนแบบนี้นะครับหรือกระทั่งฟาวโกมอนก็ได้เหมือนกันครับเพนมอนยังได้เลยครับผมไอตัวที่เป็นเพนกวินอ่ะเออนะครับซึ่งก็หลายๆนกนะครับที่เป็นร่างเจริญวัยเข้าได้รับ Data ของความเป็นประเทศจีนในภาค New Century แล้วมันก็กลายเป็นสามร่างนี้ได้หมดเลยครับแต่ทีนี้ไอ้สามร่างนี้จะมีข้อมูลอะไรตาม Lore Story ที่ผมหามาจาก ดิจิมอน ดอท เน็ต มาเล่าให้กับทุกคนฟังก็ไปดูคลิปนี้กันได้เลยครับผมก่อนอื่นต้องมาตัวแรกเลยนะครับตัวนี้มีชื่อว่าซีชูมอนซึ่งเจ้านี่นะครับผมมันเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบนกประเภทวัคซีนความเป็นนกของมันเนี่ยสามารถทำให้มันบินบนฟ้าได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแต่ความน่าสนใจของดิจิมอนร่างนี้นะคือการที่ว่ามันมีดิจิคอร์ที่สืบค้นได้ว่ามันมีความเป็นปลาอยู่ครับผมอ่าซึ่งความเป็นปลาหมายความว่าอะไรหมายความว่าความเป็นนกของมันเมื่อรวมกับความเป็นปลาแล้วเนี่ยมันบินบนฟ้าได้และทีนี้มันสามารถบินลงไปใต้น้ำได้ครับผมและทีนี้เนี่ยไอตัวซีชูมอนถ้ามันบินลงไปใต้น้ำเสร็จแล้วเราจะสังเกตการเคลื่อนไหวที่น่าทึ่งของมันได้อย่างหนึ่งครับคือมันสามารถกระพือปีกบินไปในท้องทะเลเนี่ยบินใต้น้ำครับเหมือนบินอยู่บนฟ้าเออคือแบบลักษณะการเคลื่อนที่ไม่มีความแตกต่างกันเลยครับซึ่งถ้าทางการบินมันก็สามารถทำได้แต่ทีนี้ข้อมูลก็บอกไว้เหมือนกันนะครับว่ามันเปลี่ยนรูปแบบการกระพือปีกมาเป็นลักษณะของการว่ายน้ำได้เหมือนกันครับผมอันนี้เราก็สามารถเห็นท่วงท่าที่เปลี่ยนไปของมันได้เวลาที่มันอยู่ใต้น้ำอย่างที่ว่าไปครับ ซึ่งการที่มันลงไปในน้ำนะครับส่วนใหญ่ก็คือมันจะไปหาเหยื่อกินด้วยนะเออมันล่าเหยื่อที่เป็นแบบดิจิมอนนกจากบนฟ้าก็ได้หรือมันล่าเหยื่อที่เป็นปลาก็ได้ครับโดยความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของเจ้าซีชูม่อนตัวนี้นะครับทุกคนสังเกตไหมว่าที่หน้าของมันนะครับมีการใส่แว่น goggle เอาไว้ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าทำให้มันสามารถมองเห็นในน้ำได้อย่างมีเสถียรภาพครับคือความที่มันมีดิจิคอร์เป็นดิจิมอนปลาอย่างเงี้ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถทำให้มันมองเห็นทัศนียภาพในน้ำได้ชัดเจนขนาดนั้นมันก็เลยจะมีเป็นคล้ายๆแว่นดำน้ำนี้เอาไว้เพื่อให้มองเห็นใต้ท้องทะเลได้อย่างชัดเจนบวกกับการเคลื่อนที่ของมันที่บอกว่าสามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนแบบไม่ต่างอะไรกับบนบกเลยอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำให้การเคลื่อนที่ใต้น้ำของเจ้าซีชูม่อนตัวนี้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งตัวของมันเนี่ยบางครั้งก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบใต้น้ำธรรมดาซึ่งน้ำที่มันชอบคือเป็นน้ำเย็นนะถ้าเกิดว่ามันอยู่พื้นที่ไหนและทีนี้พื้นที่นั้นเริ่มมีอุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้นมันก็จะย้ายถิ่นฐานครับพื้นที่อาศัยของมันจะไม่ใช่ทะเลนะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ในพวกแบบแม่น้ำหรือจะเป็นพวกทะเลสาบมากกว่านั่นเองครับแล้วทีนี้เวลาที่มันโบยบินเพื่อย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยแล้วมีดิจิมอนตัวไหนมาเจอมันก็ตามว่ากันว่าดิจิมอนตัวนั้นก็กำลังจะเจอโชคดีนะครับผมก็ถือว่าตัวนี้เป็นนกที่มีความนำโชคประมาณนึงนะซีชูม่อนจะมีท่าไม้ตายอยู่สามท่านะครับท่าแรกจะมีชื่อว่าบัคคุเซนครับบัคคุเซนจะเป็นการร่อนอยู่กลางอากาศหลังจากนั้นมุดลงไปในน้ำแล้วก็พุ่งโผล่จากน้ำเข้ามาโจมตีศัตรูอีกทีหนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนที่ที่แบบทำให้ศัตรูเกิดความสับสนว่ามันโจมตีอะไรยังไงนะซึ่งท่านี้ก็สามารถล่อลวงศัตรูได้ค่อนข้างโอเคครับเพียงแต่ว่ามันมี step การเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะส่วนท่าไม้ตายที่สองนะครับผมเกียวริวโฮครับท่าไม้ตายเกียวริวโฮของซีชูม่อนเป็นการยิง missile ที่มีลักษณะเป็นปลาโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่ง missile ที่มีลักษณะเป็นปลาอาจจะดูน่ารักน่ารักนะครับแต่เขาบอกเลยว่าท่าไม้ตายนี้ของซีชูม่อนนั้นปลิดชีพศัตรูมานักต่อนักแล้วครับและทีนี้ท่าสุดท้ายของมันนะครับผมกรงเล็บเยือกแข็งเฮียวโทโซครับเฮียวโทโซเป็นท่าไม้ตายที่มันจะใช้กรงเล็บที่อาบไอเย็นของมันนั้นโจมตีใส่ศัตรูซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับผมสามารถที่จะแช่แข็งร่างของศัตรูได้เวลาที่แบบไปสัมผัสศัตรูปุ๊บอะร่างกายของศัตรูจะค่อยๆมีน้ำแข็งก่อเกิดขึ้นมาพอแช่แข็งครบทั้งตัวแล้วมันจะโจมตีซ้ำเข้าไปเพื่อให้น้ำแข็งที่เป็นทั้งร่างของศัตรูนั้นเละเทะไปเลยครับนี่เห็นไหมมันก็มีความโหดประมาณนึงนะนอกจากท่าเฮียวโทโซจะเป็นกรงเล็บน้ำแข็งที่ใช้เผด็จศึกศัตรูแล้วนะครับมันยังมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคือซีชูม่อนนะครับบางครั้งมันไปล่าเหยื่อมาได้แล้วมันกินเหยื่อไม่หมดครับผมพอมันกินเหยื่อไม่หมดปุ๊บมันใช้ท่าเฮียวโทโซในการแช่แข็งเหยื่อนั้นเอาไว้กินต่อได้ครับ <laughs> เป็นแบบวิธีการถนอมอาหารที่นานๆครั้งจะได้เห็นในโปรไฟล์ของดิจิมอนนะดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้ก็คือหวนคุนม่อนนั่นเองครับหวนคุนม่อนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบสัตว์น้ำประเภทวัคซีนครับโดยหวนคุนม่อนนะครับผมจะเป็นดิจิมอนที่มีความสง่างามจากภายนอกเป็นอย่างมากเลยครับผมเกร็ดของมันก่อนนะเกร็ดของมันนี่เขาอธิบายไว้เลยว่ามีความแข็งเทียบเคียงกับโคลนดิจิซอยเลยครับเออก็คือว่าเวลาที่ศัตรูจะโจมตีนี้ถ้าทะลุเกราะไม่ได้มันก็แทบจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งเลยซึ่งตัวของมันนะครับเป็นดิจิมอนที่เอาจริงๆแล้วก็คือมีขนาดใหญ่นะ ตัวของมันจะมีความตรงข้ามกับซีชูม่อนตรงที่ว่าซีชูม่อนชอบน้ำเย็นครับผมแล้วเวลาน้ำอุ่นมันก็จะย้ายถิ่นฐานแต่หวนคุนม่อนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะชอบน้ำอุ่นๆมากกว่าครับผมแล้วมันก็ชอบน้ำที่แบบมีความใสสะอาดเป็นอย่างมากเลยครับพื้นฐานแล้วเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างรักสงบนะจะไม่ค่อยไปหาเรื่องดิจิมอนตัวอื่นก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีดิจิมอนตัวไหนมาหาเรื่องมันมันก็พร้อมที่จะเข้าเล่นงานทันทีครับซึ่งตัวของมันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดิจิมอนที่มีความแข็งแกร่งพอประมาณเลยนะจากการที่มันเป็นร่างสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมแต่ทีนี้นะครับตัวของมันดันมีความวิตกจริตอย่างหนึ่งก็คือว่ามันรู้สึกว่าตัวของมันอะเป็นจุดเด่นเวลาที่อยู่ในน้ำหมายความว่าดิจิมอนตัวอื่นจะสังเกตตัวมันง่ายมันก็จะรู้สึกว่าดิจิมอนตัวอื่นเนี่ยมักจะมาลอบโจมตีมันหรือเปล่าส่วนใหญ่มันก็เลยมักจะอยู่กันเป็นฝูงนะครับเพื่อเป็นหูเป็นตาให้กันและพื้นฐานการล่าเหยื่อเมื่อกี้ทุกคนจำได้ไหมของซีชูม่อนที่ว่ามันอาจจะแบบว่าโฉบไปกินดิจิมอนที่อยู่ใต้น้ำอะไรพวกนี้เหยื่อใต้น้ำใช่ไหมแต่หวนคุนม่อนนะครับผมมันจะพุ่งจากน้ำขึ้นไปกินเหยื่อที่บินอยู่บนฟ้าครับเออซึ่งการพุ่งจับเหยื่อสไตล์นี้ของมันก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความแม่นยำสูงมากพุ่งทีจับทีปุ๊บแล้วมันก็กินดิจิมอนตัวนั้นไปทั้งตัวเลยครับซึ่งปรากฏการณ์ที่พวกมันอยู่รวมกันเป็นฝูงก็มีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคือที่ตัวของพวกมันนะครับจะมีมณีที่ชื่อว่าชาบอนครับผมชาบอนเนี่ยจะเป็นมณีที่ทำปฏิกิริยาเวลาที่มันอยู่หลายๆตัวพร้อมกันมันจะทำให้เกิดการหักเหของแสงและทีนี้ถ้าดิจิมอนด้านบนที่มองมาในแบบพื้นผิวน้ำอย่างเงี้ยนะครับต่อให้หวนคุนม่อนว่ายน้ำอยู่บริเวณนั้นปุ๊บมันจะเกิดการหักเหของแสงทำให้ดิจิมอนตัวอื่นมองไม่เห็นมันครับถ้าจะเห็นเนี่ยต้องว่ายน้ำอยู่ในระดับเดียวกับมันนะในความหมายคือบนฟ้ามองลงมาก็ไม่เห็นถ้าดิจิมอนตัวไหนอยู่ใต้ๆน้ำไปและทีนี้มองขึ้นมาก็มองไม่เห็นครับผมการหักเหของแสงก็จะมีกลไกแบบนั้นซึ่งย้ำนะครับว่ามันต้องอยู่กันเป็นฝูงถึงจะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ได้และปฏิกิริยาแบบนี้ทำให้เหมือนกับว่าบริเวณนั้นไม่มีฝูงของหวนคุนม่อนอยู่แต่อย่างใดเลยครับในส่วนท่าไม้ตายของมันก็มีสามท่าท่าแรกคือการใช้พลังฟองออกจากร่างกายของมันมาไปหุ้มตัวศัตรูเพื่อผนึกการเคลื่อนไหวท่าไม้ตายมีชื่อว่าโคโรโฮครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับคือเฮียวรันเข็ดทศสึครับซึ่งท่าเฮียวรันเข็ดทศสึจะเป็นการยิงหนามน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนใส่ศัตรูซึ่งศัตรูที่โดนท่านี้โจมตีเข้าไปนะครับไอ้หนามน้ำแข็งนั้นนะมันจะพุ่งทะลุร่างแล้วหลังจากโดนท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยร่างของดิจิมอนที่โดนท่านี้ไปถ้าไม่ตายก็คือร่างกายจะอยู่ในสภาพที่ดูไม่ได้เลยนั่นเองนะและท่าไม้ตายสุดท้ายโชริวเซนขะครับผมท่าโชริวเซนขะก็คือจะเป็นการสร้างน้ำวนขนาดใหญ่โจมตีใส่ศัตรูครับผมซึ่งน้ำวนที่ดูดศัตรูเข้าไปนั้นก็จะทำการบดขยี้ร่างของศัตรูให้ไม่เหลือชิ้นดีเลยครับแน่นอนว่าโดนท่านี้ไปก็มีโอกาสตายสูงแต่ถ้าเกิดว่ารอดมาได้ร่างกายก็เละเทะพอกันเลยครับและดิจิมอนตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้ก็คือเชียงเผิงม่อนครับเชียงเผิงม่อนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบนกศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัคซีนนะซึ่งแม้จะใช้คำว่าเป็นนกศักดิ์สิทธิ์แต่เราดูรูปร่างของมันแล้วก็ดูแบบมีความละม้ายคล้ายสัตว์เกล็ดหรือแบบว่ามังกรอะไรพวกนี้เหมือนกันเนาะซึ่งเชียงเผิงม่อนเนี้ยนะครับเขาอธิบายโปรไฟล์ของมันไว้ว่าตัวของมันนะครับขนาดนะคือประมาณภูเขาหนึ่งลูกครับผมเออคือเป็นดิจิมอนนกศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเป็นมายาหาตัวยากแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่แบบนี้แน่นอนว่าถ้าเห็นง่ายๆคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ที่ใดที่หนึ่งถูกไหมจนมีการมาค้นพบว่าพื้นที่อาศัยจริงๆของมันแล้วนะครับส่วนใหญ่มันจะจำศีลอยู่ในเน็ตโอเชียนซึ่งในช่วงที่มันจำศีลนั้นนะครับมันก็จะมีการรวบรวม Data ที่จะทำให้ร่างกายของมัน คงสภาพอยู่ในความแข็งแรงได้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าในบริเวณ Net Ocean ที่มันอาศัยอยู่ หรือเหนือน่านน้ำบริเวณนั้นมันเกิดภัยยันอันตรายขึ้นมาปุ๊บมันก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะไปทำให้ภัยร้ายที่อยู่บริเวณนั้นนะครับต้องแหลกสลายไป และเป็นวัฏจักรง่ายๆเลยคือ เมื่อมันแก้ไขภัยร้ายนั้นเสร็จเรียบร้อย มันก็จะกลับมาอยู่ในห้วงของการจำศีลเหมือนเดิมครับซึ่งทุกคนจำขนาดที่ผมบอกได้นะว่าขนาดของมันใหญ่เท่าภูเขาลูกหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยร่างกายที่ใหญ่โตมหาศาลของมันเวลาที่มันโผล่มาเหนือท้องทะเลปุ๊บแค่มันกระพือปีกทีเดียวก็เกิดเป็นคลื่นลูกใหญ่ซัดบริเวณรอบข้างได้แล้วนั่นเองครับทีนี้เวลาที่มันทำการต่อสู้หรือเข้าสู่ Battle Mode ของมันนะครับผมมันมีความสามารถอย่างหนึ่งที่น่าสนใจด้วยคือ ถ้าเกิดว่าดิจิมอนที่เป็นแบบสัตว์ทะเลอยู่บริเวณนั้นนะครับสามารถส่งพลังให้กับเชียงเผิงม่อนตัวนี้ได้ด้วยนะครับคือเหมือนส่งกระแสจิตเอาใจช่วยอย่างนี้ก็จะทำให้พลังของมันนั้นเพิ่มขึ้นเพื่อที่อาจจะเอาไว้ต่อกรกับภยันอันตรายของท้องทะเลณเวลานั้นก็ได้ครับซึ่งเขาใช้คำว่าภยันอันตรายสิ่งชั่วร้ายอะไรแบบนี้แต่ผมคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นแบบดิจิมอนที่มาทำให้ท้องทะเลบริเวณนั้นปั่นป่วนก็ได้นะเพราะเท่าที่อ่านแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องของภัยพิบัติครับแต่เป็นดิจิมอนที่ร้ายกาจที่ถึงขั้นไอตัวเนี้ยต้องออกโรงมาจัดการเพื่อรักษาท้องทะเลพื้นที่นั้นเอาไว้นั่นเองครับผมท่าไม้ตายของเจ้านี่มีอยู่สามท่านะครับผมท่าแรกของเชียงเผิงม่อนคือไรโคเบนครับผมไรโคเบนก็คือจะเป็นการใช้พลังสายฟ้าฟาดเข้าโจมตีศัตรูแบบนับไม่ถ้วนครับซึ่งเป็นสายฟ้าที่มีพลังทำลายล้างสูงมากถ้าอธิบายในเชิงของเกมแล้วเหมือนเป็นท่าโจมตีหมู่ครับโจมตีทีนึงก็แบบโดนดิจิมอนหลายตัวได้เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกดิจิมอนสัตว์น้ำสัตว์ทะเลที่มาให้กำลังใจเสียงเผิงม่อนนะครับก็ควรที่จะออกห่างเพราะว่าเชียงเผิงม่อนมันอาจจะใช้ท่านี้เมื่อไหร่ก็ได้และดิจิมอนเหล่านั้นก็อาจจะตายไปด้วยเหมือนกันครับส่วนท่าไม้ตายที่สองนะครับผมคือชินไซกะครับชินไซกะคือเป็นการยิงพลังหอกที่อยู่ตรงปีกของมันพุ่งเข้าโจมตีใส่ศัตรูอานุภาพการยิงทำลายของท่าไม้ตายนี้นะครับคือเขาบอกว่าถ้ามันยิงไปโดนผืนแผ่นดินจะเกิดเป็นแผ่นดินแยกขนาดใหญ่เลยทีเดียวเชียวครับและท่าไม้ตายสุดท้ายของมันนะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าเทนเซไคไคครับผมท่านี้คือมันจะรวบรวมพลังจากท้องทะเลเกิดเป็นลูกบอลขนาดใหญ่และลูกบอลขนาดใหญ่นั้นจะพุ่งเข้าโจมตีศัตรูแล้วจะเกิดเป็นระเบิดน้ำออกมาครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยอานุภาพของการระเบิดนี้นะครับก็สามารถเป็นท่าที่บดขยี้ร่างของศัตรูได้ไม่ยากเย็นเลยครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับเจ้าดิจิมอนสายวิวัฒนาการที่เป็นนกจีนนะครับผมมีปลาที่เป็นร่างสมบูรณ์ด้วยแต่ก็มีที่มาที่ไปจากร่างโตเต็มวัยนั่นแหละนะที่ซีชูม่อนมันก็มีดิจิคอร์ของความเป็นปลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยร่างสมบูรณ์เป็นปลาแล้วพอเป็นร่างสุดยอดปุ๊บเป็นนกที่มีความผสานพวกแบบสัตว์น้ำสัตว์ปลาอะไรพวกนี้เข้าไปผมก็รู้สึกว่ามันเป็นดิจิมอนที่มีความขลังประมาณหนึ่งนะใครที่เคยเล่นดิจิมอนเซนจูรี่นะครับผมมีการวิวัฒนาการเป็นร่างนี้กันหรือเปล่าแล้วเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะครับก็มาแชร์ให้ผมได้นะเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่าพวกแบบดิจิมอนเกมบางทีผมแค่ดูพวก footage อะไรพวกนี้ให้เป็น reference เพื่อที่จะมาทำคลิปเป็นข้อมูล lore story ของดิจิมอนตัวต่างๆนั่นเองครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรมาพูดคุยสนุกสนานกันบ้างนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้และชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ